นี่นะครับ ความคืบหน้าสถานีชะอำนะครับ ตอนนี้ซื้อตั๋วที่สถานีหลังใหม่แล้วนะครับ
ที่นี่สถานีชะอำที่นี่สถานีชะอำ
ตัวอาคารเสร็จเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเหลือตกแต่งนิดหน่อยนะครับแล้วก็ชานชาลานะครับ
ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชะอำ ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ
บางช่วงมีเทพื้นแล้วนะครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบเป็นชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าห้าเดินทางรับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานี ธนบุรีไปทางสถานีหลังสวนครับ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของ
เราไปดูที่อาคารหลังเก่ากันดีกว่า นี่นะฮะอาคารหลังเก่าถูกรื้อทิ้งแล้วนะครับ
ไม่เหลือเลยครับ
ไม่เหลือร่องรอยการเป็นอาคาร <laughs> สถานีชะอำเลยนะครับ
น่าเสียดายนะ แต่ว่า ทุกอย่างก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง
มีการพัฒนาครับดีขึ้นครับ
ใช่ครับเปลี่ยนแปลงพัฒนาขึ้นไป ตอนนี้ก็ใช้ตัวอาคารสถานีใหม่นะครับ เป็น
ที่จำหน่ายตั๋ว
ที่ทำการนะครับ แล้วก็จำหน่ายตั๋ว
นี่ฮะ เราดู
แล้วเดี๋ยวเราก็ เดินทางกันต่อ
นี่นะครับ สถานีชะอำนะครับ ความคืบหน้าที่สถานีชะอำผู้โดยสารลงเยอะเลยครับที่นี่
นี่พี่การนะครับวิเศษสิรินะครับ ไม่รู้ว่ามี เอฟ ซี จำได้หรือเปล่านะครับ <laughs> วันนี้พี่การก็เดินทางไปหัวหินนะครับ
ครับผมไปหัวหินครับ อย่าลืมติดตามช่องของเจ้าของโพสต์นี้ด้วยนะ ยอด
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ สุดยอดเลยครับ
นี่นะครับ ย่านสถานีชะอำนะครับ
ก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ
สวยงามเลยทีเดียวสำหรับอาคารหลังใหม่นะครับ สะพานลอยก็เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ชานชาลาก็เทพื้นแล้วนะครับ ทางรถไฟเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่นะครับ สะพานเกือกม้าทางด้านใต้ของสถานีชะอำนะครับ เกือบสมบูรณ์แล้วเหมือนกันนะครับ มีการ ติดตะข่ายกันตกช่วงโค้งแล้วนะครับ ตัวโครงสะพานก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ นี่คือความคืบหน้านะครับของ โครงการทางรถไฟ ทางคู่นะครับ สายใต้ ย่านสถานีชะอำนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ